อ้าวลงกลุ่มตอนเราพูดนะเขาให้ไปฟัง
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาอูฮุดนะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งในประวัติศาสตร์ของสงครามหรือที่เรียกกันว่าสงครามอูฮุดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสภาพของภูเขาอูฮุด เบื้องหลังของผมที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับ นี่ก็คือเป็นที่ตั้งของ กองกำลังพลธนูนะครับ กองกำลังพลธนูของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ในการที่จะเป็นทัพหลังในการยิงสกัดฝ่ายมุชริกีนมักกะห์นะครับ ซึ่ง ฝ่ายมุชริกีนมักกะห์เนี่ยครับก็จะตั้งกองกำลังอยู่ฝั่งโน้นครับ ฝั่งตรงข้าม นะเราให้เห็นนะครับนี่ครับ ด้านหลังคือเป็นกองกำลังของมุชริกีนมักกะห์นะครับ ยกทัพมาฝั่งนั้นครับ แล้วก็นี่มีพลธนู ขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ นำกำลังพลส่วนหนึ่งไปอยู่บนภูเขาลูกนี้นะครับ ซึ่งเป็นพลราบนะครับพลราบคอย มีการปะทะกันเป็นระยะระยะระยะนะครับ แต่ว่า ทันทีที่กองทัพของมักกะฮ์มุชริกีนนะครับ ลงมาในพื้นที่ กองกำลังของพลทหารของท่านศาสดาก็จะยิงถล่มเข้าไปให้กับกองทัพของมุชริกีนมักกะฮ์นะครับ ก็ทำให้ที่นี่นะครับกลายเป็น หลุมฝังศพนะครับของเหล่าบรรดา มุชริกีน แล้วก็เหล่าบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็มิตรสหายของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่คือกุโบนะครับกุโบซึ่งกุโบนี้ท่านนบีมุฮัมมัดได้มีการฝังทั้ง เหล่า สหายเหล่าซอฮาบะห์แล้วก็มุชริกีนมักกะฮ์ก็มีการฝังไว้ณที่เดียวกันนะครับ แล้วก็นี่คือ มัสยิดนะฮะมัสยิดที่ สร้างเป็นอนุสรณ์สถานว่าที่นี่เกิดการสงครามเกิดขึ้นนะครับนี่ครับนี่ครับ ด้านหน้านี้นะครับ นี่คือเป็น บรรยากาศแล้วก็ภาพ รวมคร่าวๆของ ประวัติศาสตร์ของภูเขาอูฮุดนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสงครามอูฮุดนะครับ สงครามอูฮุดมีบทสะท้อน หรือบท ที่จะมีความทรงจำก็คือว่า เป็นการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ลงโทษต่อกองทัพมุสลิมนะครับที่ไม่เชื่อฟังหรือไม่ตออัตต่อผู้นำนะครับ เพราะว่าก่อนที่ กองทัพมุสลิมจะพ่ายแพ้นั้นนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับกับกองทัพนะครับ บอกว่า พลธนูที่อยู่บนเขาตรงนี้ห้ามลงไปเด็ดขาดนะครับ แต่ด้วยความที่ไม่ตออัตต่อผู้นำลงพลทหารพอเสมือนว่าจะได้รับชัยชนะแล้ว ก็ลงไปเก็บเสบียง ลงไปเก็บสมบัติ ลงไปเก็บสัมภาระของเราทหารมุชริกีนมักกะห์นะครับ แล้วก็ทำให้มีการ ถูก ตี นะครับขนาบหลังนะครับทำให้ กองทัพมุสลิมนั้น พ่ายแพ้ยับเยินเลยนะครับและนี่คือเป็นสิ่งที่ ยืนยันแล้วก็เป็นการ บันทึกประวัติศาสตร์ว่า นี่คือการลงบัญญัติเรื่องของการตออัตต่อผู้นำและสงครามอูฮุดก็เป็นสัญลักษณ์ของการตออัตผู้นำนะครับ